อัปเดตวันนี้จังหวัดมีลุ้นพายุฝนฟ้าคะนองที่จะเกิดขึ้นไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะสำหรับวันนี้วันที่ เก้า เมษายน หกเจ็ด ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่จะเกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะคะเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปประกอบกับในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด เมษายน หกเจ็ด จะมีคลื่นกระแสร่มฝ่ายตะวันตกเคลื่อนผ่านประเทศเมียนมาและภาคเหนือตอนบนลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยตอนบนมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นมาดูกันเลยค่ะจังหวัดที่จะได้รับผลกระทบในวันที่ เก้า เมษายน หกเจ็ด ภาคเหนือได้แก่น่านแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์และตากภาคอีสานได้แก่เลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารยโสธรกาฬสินธุ์ขอนแก่นชัยภูมิโคราชมหาสารคามร้อยเอ็ดอำนาจเจริญบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีเรดาร์ล่าสุดของภาคอีสานนะคะเรดาร์ที่หนึ่งตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนักอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครปางกู่ขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษสังขะจังหวัดสุรินทร์อีกหนึ่งเรดาร์ตรวจพบกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางอยู่ที่อำเภอเขื่องในอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีกลุ่มฝนหนักอยู่ที่อำเภอพนานิคมอำเภอเมืองสกลนครจังหวัดสกลนคร ภาคกลางได้แก่จังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรีนครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงครามกรุงเทพและปริมณฑลภาคตะวันออกได้แก่นครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดค่ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ